เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ พระเจ้าทรงเกลียดชังความเป็นหมัน ข้อพระคำหลัก อิสยาห์ บทที่ห้าสิบสี่ข้อที่หนึ่ง หนึ่ง พระยาเวห์ตรัสว่า จงร้องเพลงเถิด โอ หญิงหมันที่ไม่ได้คลอดบุตร จงเปล่งเสียงร้องเพลงและจงร้องเสียงดัง เจ้าผู้ไม่ได้เจ็บครรภ์ เพราะว่าบุตรของแม่ร้างจะมีมากกว่า บุตรของหญิงที่แต่งงาน อ่านพระคัมภีร์ ปฐมกาล บทที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่งถึงเจ็ด หนึ่ง พระยาเวห์ทรงเยี่ยม ซาราตามที่พระองค์ตรัสไว้ และพระยาเวห์ทรงทำแก่ซารา ดังที่พระองค์ทรงปฏิญาณไว้ สอง ซาราก็ตั้งครรภ์ และคลอดบุตรชายคนหนึ่งให้อับราฮัมเมื่อท่านชรา ตามเวลาซึ่งพระเจ้าได้ตรัสกับท่าน สาม อับราฮัมตั้งชื่อบุตรชายที่เกิดมา ผู้ซึ่งซาราคลอดให้ท่านนั้นว่า อิสอัค สี่ แล้วอับราฮัมทำพิธีเข้าสุหนัตให้แก่อิสอัคบุตรชายของท่านเมื่อมีอายุแปดวัน ดังที่พระเจ้าทรงบัญชาแก่ท่าน ห้า อับราฮัมมีอายุหนึ่งร้อยปี เมื่ออิสอัคบุตรชายเกิดแก่ท่าน หก นางซารากล่าวว่า พระเจ้าทรงทำให้ฉันหัวเราะ ทุกคนที่ฟังจะพลอยหัวเราะด้วย เจ็ด นางกล่าวอีกว่า ใครจะพูดกับอับราฮัมได้ว่า ซาราจะให้ลูกกินนม แต่ฉันก็ได้คลอดบุตรชายคนหนึ่งให้ท่านเมื่อท่านชราแล้ว เนื้อหา เมื่อวานนี้ ผมได้อธิบายว่าพระเจ้าไม่ต้องการให้ท่านโดดเดี่ยว พระองค์ต้องการให้ท่านเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว แท้จริงแล้ว ชายและภรรยาของเขาก็เป็นครอบครัวเดียวกัน แต่พระเจ้าไม่ต้องการหยุดอยู่แค่นั้น พระองค์ต้องการให้ชายและภรรยาของเขามีลูกดก และให้การร่วมประเวณีของพวกเขาให้กำเนิดบุตร หากท่านแต่งงานแล้วและรอคอยพระเจ้าให้ทรงบังเกิดผล ขอแสดงความยินดี เพราะการรอคอยสิ้นสุดลงแล้ว ในปฐมกาล บทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด ยี่สิบหก แล้วพระเจ้าตรัสว่า ให้เราสร้างมนุษย์ตามฉายาของเรา ตามอย่างของเรา ให้ครอบครองฝูงปลาในทะเล ฝูงนกในท้องฟ้าและฝูงสัตว์ใช้งาน ให้ปกครองแผ่นดินโลกทั้งหมด และสัตว์เลื้อยคลานทุกชนิดบนแผ่นดินทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด พระเจ้าจึงทรงสร้างมนุษย์ขึ้นตามพระฉายาของพระองค์ ตามพระฉายาของพระเจ้านั้น พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้น และทรงสร้างให้เป็นชายและหญิง ยี่สิบแปด พระเจ้าทรงอวยพรพวกเขา ตรัสกับพวกเขาว่า จงมีลูกดกทวีมากขึ้นจนเต็มแผ่นดิน จงมีอำนาจเหนือแผ่นดิน จงครอบครองฝูงปลาในทะเล และฝูงนกในท้องฟ้า กับสัตว์ที่เคลื่อนไหวบนแผ่นดินทั้งหมด พระองค์ทรงบัญชาให้ท่านมีลูกดกและทวีมากขึ้น ในอพยพ บทที่ยี่สิบสามข้อที่ยี่สิบหก ยี่สิบหก จะไม่มีการแท้งลูก หรือเป็นหมันในดินแดนของเจ้า เราจะให้เจ้ามีอายุยืนนาน พระองค์ตรัสย้ำว่าจะไม่มีคนเป็นหมันในแผ่นดินนี้ และใน หนึ่งซามูเอล บทที่สองข้อที่ห้า ห้า บรรดาคนที่เคยกินอิ่มก็ต้องออกรับจ้างหากิน แต่บรรดาคนที่หิวก็หยุดหิว คนที่เป็นหมันมีบุตรเจ็ดคน แต่นางที่มีบุตรมากก็ร่วงโรยไป พระองค์ทรงสัญญาว่าคนเป็นหมันจะมีบุตรเจ็ดคน ท่านอาจจะพูดว่า พระเจ้าข้า ข้าพระองค์ต้องการเพียงบุตรหนึ่งคน แต่จงรู้ไว้ว่าท่านสามารถมีลูกได้มากเท่าที่ต้องการ ไม่ว่าท่านจะเลือกหยุดที่ไหนก็ขึ้นอยู่กับตัวท่าน หลายปีก่อน เราจัดโครงการหนึ่งขึ้นในเมืองโอตะ รัฐโอกุล ประเทศไนจีเรีย มีหญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นหมันมาประมาณ สิบสอง ปีเข้าร่วมโครงการและขอให้เราอธิษฐานเผื่อเธอ เพราะญาติของสามีเธอขู่ว่าจะไล่เธอออกจากบ้านที่สามีของเธออาศัยอยู่ภายในปีนั้น หากเธอไม่มีบุตร ผมอธิษฐานเผื่อเธอ และเธอก็จากไป ปีต่อมา เราจัดโครงการอื่นที่อื่น และมีผู้คนจำนวนมากต่อแถวยาวเหยียดที่อยากให้ผมอธิษฐานเผื่อพวกเขา โดยที่ผมไม่รู้ หญิงคนนั้นก็อยู่ที่นั่นด้วย และเมื่อถึงตาเธอ เธออ้าปากเพื่อจะพูดตลอด แต่ก็พูดไม่ออกสักคำ ในที่สุด เธอก็สามารถพูดได้เพียงคำเดียวว่า พระเยซู เมื่อเธอพูดได้ในที่สุด เธอบอกว่าเธอเป็นหญิงหมันที่ผมอธิษฐานเผื่อไว้เมื่อปีก่อน นั่นเป็นตอนที่ผมเข้าใจว่าทำไมเธอถึงพูดไม่ออก เธอดีใจมากที่ได้ให้กำเนิดลูกแฝด เธออุ้มลูกไว้ในอ้อมแขนทั้งสองข้าง ท่านที่รัก พระเจ้าทรงเกลียดชังความเป็นหมันทุกรูปแบบ เพราะในปฐมกาล บทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด บทอ่านพระคัมภีร์วันนี้ พระองค์ทรงบัญชาให้มีลูกดกและทวีคูณ หากท่านกำลังเผชิญกับความเป็นหมันในชีวิตสมรส การเงิน วัตถุ จิตใจ หรือรูปแบบอื่นๆ ปมอธิษฐานขอพระเจ้าทรงบันดาลให้ท่านร้องเพลงด้วยความยินดี เพราะความอุดมสมบูรณ์ของพระองค์ในด้านต่างๆเหล่านี้ ในพระนามพระเยซู ประเด็นสำคัญ จงร้องเพลงด้วยความยินดี เพราะพระเจ้าไม่ได้ทรงสร้างท่านให้เป็นหมัน แต่ทรงสร้างท่านให้มีลูกดกและทวีคูณ